Recap
นะคะ
<laughs> อ่ะ ต้องบอกเลยว่า เมื่อกี้คือแบบ แม่ชอบโชว์ไหนอ่ะถามความชอบโชว์ก่อน
ชอบโชว์เลยใช่ไหม ถ้าจะเอาตามความจริงนี่รู้สึกว่าอ่าของนาหลวง
อืม เออ นี่เรา นี่ก็ชอบนาหลวง
ชอบจังหวะชอบดราม่าชอบ inner
อืม จริง
เล่นถึง
จริง
อ่า แต่สำหรับอ่าไร่ขิงอ่านี่รู้สึกว่าเอ้ยเขาหยิบเรื่องมาเล่นน่าสนใจ
อืม
แต่การเล่านี่ว่ายังไม่ค่อยจับใจเท่าไหร่
อืม
อ่าความความรู้สึกส่วนตัวนะ
มันทำให้กระชากได้อีก
มันได้กว่านั้น มันมันอาจจะเล่าแบบ มันยังไม่ มันยังไม่รู้สึกว่าเขารักกันขนาดไหนอะไรยังไงทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม แต่ แต่พูดถึงเรื่องโชว์ก่อนเนาะอ่ะ
อืม
อย่าง อย่างนาหลวงโรงเรียนแรก
อืมอืม
ต้องบอกเลยว่า เราชอบชอบการที่มีแจ๊ส มี contemp มีบัลเล่ต์เออ
อ่า อืมอืม
เรารู้สึกว่าเขาเขาเต้นดีนะ
อืม
แล้วเราไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวางใจกับการที่ให้แบบแดนเซอร์เป็น prop
อ่า
เป็นเสาไฟ
อ่า
แต่แต่คือถ้าถามว่าเสนอไปอีกอย่างหนึ่งคือในในความคิดเราอะถ้าครูบอกว่ามันนิ่งไปอะ
อืม อืม
มันสามารถเล่นแบบเล่นแบบนี้ได้ เล่นแบบ
อืม
เหมือนแบบไฟที่มันลอยๆได้แต่ทีนี้เนี่ยมันอาจจะนิดนึงครูเขาอาจจะไม่ชอบไม่เป็นไรแต่อยากจะบอกน้องๆนะคะว่าเราชอบ
อืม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  อืม อืม
ชอบการชวิตชุด
อืม
คือนี่อ่ะพูดแบบหลาย อี พี มากที่แบบว่าเสียดายมากเลยที่แบบ
อืมอืม
วิ่งเข้าไปเปลี่ยนชุด แล้วก็ไปหยิบชุดที่มันเป็นพ็อปมา
อืม
แต่นี่คือน้อง
อ่า
twist เลยจากชุดสาวชาวบ้าน
เป็นมายากลไปเลย
เป็นมายากลไปเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือน้องทำให้เห็นเลยว่าจากสาวบ้านๆเข้าไปที่ในเมืองกรุง
อืม อ่า อืม
แล้วแบบ twist เป็นอีกคนนึง เรารู้สึกว่าชอบ
อืม อืม
inner น้องดี
เออ
เล่นดี น้องผู้หญิงเนี่ย ได้ทั้งเต้น ได้ทั้งแสดง
อ่า
เหมาะกับมหาวิทยาลัย
<laughs>
แนะนำแนวทางการเรียนละเหมาะกับมหาวิทยาลัยที่
อ่า อืม
มีเอกละคร และมีเอกเอ่อแล้วมีเอกบัลเล่ต์
อืม อืม
อยู่ในคณะเดียวกัน
อืม
สามารถเรียนเอกบัลเล่ต์นาฏศิลป์ตะวันตก
อืม
และเรียนโทละครได้เลย
อืม
น้องจะกลมกล่อมมากลูก
เออ
<laughs> มาอะไรพี่
<laughs>
อ่ะ ก็คือชอบน้องๆ คือเข้าใจแหละเด็กเด็กขนาดเนี้ย
อ่า
แล้วต้องหัดเต้นแจ๊สเต้นบัลเล่ต์ใหม่อ่ะ
อืมอืม
มันความแข็งแรงมันก็อาจจะ อาจจะใหม่อยู่
อืม
มันอยู่ที่การซ้อม
อืม
เรารู้เราว่าอาจจะด้วยการซ้อมน้อยด้ว
อ่า
ย มันอาจจะมีแผลบ้าง เราเห็นนะบางอันที่แบบเหมือนแบบช่วงที่ผู้ชายล้มลงมาที่เป็นคู่แบบอีกคู่หนึ่งอะที่ชุดเขาเหมือนกันนะ
อืม อืมอืม
เราว่าอันนั้นอาจจะตีความแบบว่าเขาอาจจะเป็นคู่กันอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ยายสาวชาวบ้านนี่ก็คือ กลายเป็นมือที่สามเขาหรือเปล่า
ไม่รู้ตัวหรือเปล่า
ไม่รู้ตัวแล้วก็
อ่า
สุดท้ายแล้วคืออายอายแสงนีออนต้องกลับบ้าน
อืม เพราะว่า เพลงมันเล่าเรื่อง story เกี่ยวกับการที่ว่าเราเข้ามาโดนอยู่ในแสงสีแล้วเราแบบว่าหลงมัวเมาเราโดนอาจจะโดนหลอกโดนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไป feel นั้นไง
เออ ไป feel นั้น
มันก็อาจจะรู้สึกเล่าว่าอ๋อเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วเขามาหลอกเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้
อืม เออ หรือหรือว่า
อืม
มีเราไปรักกันกับผู้ชายคนนั้น
แล้วเขานอกใจ
แล้วเขานอกใจ แต่ว่าจริงๆตรงเนี้ยเราว่ามันก็อีกนิดนึงอ่ะมัน
อืม
ถ้ามันเคลียร์
อืม
ถ้ามันเคลียร์เลยว่าแบบ น้องผู้หญิงคนนั้นเป็นมือที่สามอะไรเงี้ยมันจะแบบมันจะโชะเลยอ่ะ
อืมอืม อ่ามันจะแน่นกว่านี
เออมันจะแน่นกว่านี้
้
แต่ว่าโดยรวมองค์รวมอ่ะเราอ่ะชอบ
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่มันย่อยง่ายเพราะว่ามันมันมันไม่ใช่แบบตำนานเออ
อืม มันเล่าไปกับเพลง แล้วก็การตีความตอนช่วงสุดท้ายนี้ว่าเล่นดีที่แบบว่าโดนขับไล่
เออ โดนขับไล่
โดนแบบพื้นที่ที่มันเป็นแสงสีที่เธอแบบหลงมัวเมาเนี่ยมันไม่ใช่ที่ของเธอ
อืม เออ
เธอออกไปได้แล้ว
ส่วนนักร้องชอบไหม
ดี
ดี
นี่ว่าน้องเขาร้องในแก้วเสียงของเขาสมวัย
อืม
คือเสียงอาจจะฟังดูเป็นเด็กอยู่แต่เป็นเด็กที่มี อารมณ์ในเสียงที่ดีแล้วก็มีความกังกังวานในเสียงดีคุมได้
อืม มีความแบบเสมอต้นเสมอปลายเออแผลแผลเหมือนจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะมาก
อ่าคุมเสียงได้ดี อืมคือเขาบอกว่าอ่า ที่บอกครูสลาว่าน้องอาจจะขึ้นไม่สุดลงไม่สุด
อืม
แต่มันก็อยู่ในระดับที่ เอ่อ แบบ เขาเรียกว่าสมตัวไง
อืม
มันก็พาเพลงไปได้
อืมแต่โรงเรียนที่สองคือเปิดมาโอ้ว้าวเลย
อืม เพลงคือมันเปิดมาสะดุ้ง
สะดุ้งขนลุก
ขนลุก ด้วยฉากด้วยองค์ประกอบด้วยอ่า
เพลงด้วย
อ่าด้วยซีนนั้นที่เปิดตัวนางสีดามันก็เลยแบบดูว้าว
เออ ว้าวมาก
อ่าแต่แต่พอหลังจากนั้นมามันเรื่อยๆอืม
เออ มันเรื่อยๆมันเรื่อยๆจริง
มัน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 เรียบไปหน่อยมันมันต่างจาก ไอ้ วงแรกที่มันดูหวือหวาที่แบบว้ายเดี๋ยวก็มีอันนั้นช็อตนั้นช็อตนี้มาอะไรอย่างเงี้ยอืม
ๆอื ม เนาะอ่ะ แล้วก็เรื่องตำนานรักลวงคู่เราว่าเขาค่อนข้างที่จะเก็บรายละเอียด
อืม
อยู่นะ อย่างเช่นแบบ เอ่อ แม่ต้องเล่าเรื่องตำนานรักลวงคู่เป็นมายังไง
อืม
เรื่องสีดา
อ่ามันก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของอ่าดาราสาวที่เป็น transgender
เออ
ในสมัยนั้นก็คืออ่าคุณ แม่นี่ชื่ออ่าปราโนต
อ่า
อ่าซึ่งฉายาว่าสีดาเพราะว่าเขาเล่นเป็นตัวละครเป็นนางสีดา
อืมเป็นเป็นตัวนางสีดา
ที่เป็นนักแสดงที่เหมือนกับว่าอยู่ในโรงละครสมัยนั้นน่ะที่แบบชื่อดังมาก
อืม
คือนางแบบเรื่องลือเรื่องความงาม
อืม
เหมือนกับว่าไปประกวดที่ไหนก็มง
อืม
ใช่แบบว่าความฉ่ำความละมุนต้องให้ในยุคนั้น
เออถ้ามีฟิโรเน่ก็คือได้เป็นพรีเซนเตอร์แทนโยชิ
ได้เข้า ได้เข้า
อืม
อ่า
<laughs>
<laughs> โอเคก็แล้วเขาก็เหมือนกับว่าอ่าถ้าตาม story ที่เราดูหนังมาที่เพิ่งมาไม่นานนี้นะ
อืม อือหือ
ปีที่แล้วสองปีที่แล้วประมาณนั้นอืม
สองปีสองปี
ก็คือเขาก็แม่นี่ก็เคยมีสามีมาคนหนึ่งแล้วแต่ก็โดนทิ้งแล้วสามีก็ไปไปมีผู้หญิง
อื ม อืม
นางก็เลยมีปมฝังใจว่าเอ่อสาวทรานเนี่ยสาวข้ามเพศเนี่ยยังไงก็โดนผู้ชายทิ้ง
อ่า
ยังไงก็ต้องผิดหวังในความรักไม่มีใครจริงใจ
อ่า
อ่าบาปกรรมก็เลยมาตก <laughs> ที่พ่อชีพ
อ่า
ที่มารักนางเอ่ออยู่อ่าเขาเรียกว่าเอ่อมาคบหากันเนี่ยรักกันเนี่ย
อืม
แต่ในปมลึกๆของคุณแม่อะก็ต้องรู้สึกว่าผู้ชายไม่ได้รักจริงหรอกเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องทิ้งไปหาผู้หญิง
อืม และอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนเหมือนเขาบอกว่าแม่เนี่ยก็มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วย
อืม อ่าคือแบบว่าอารมณ์มีความอารมณ์สวิง
อืมอารมณ์สวิง
อ่าก็เหมือนกับว่าเป็นแบบอารมณ์ปี๊ดแตกอะไรได้ง่าย
เออ
มีความวีนเหวี่ยงได้ง่ายอะไรอย่างนี้
ก็ธรรมชาติของกระเทยเทคฮอร์โมน
<laughs> มีความสมัยนั้นเราอาจจะไม่รู้อ่ะความความรู้เรื่องฮอร์โมนอาจจะยังไม่มาก
อ่า
อาจจะกินไม่ถูกหรือเปล่า
อืมอาจจะกินยาคุมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ากินยาคุมไม่ได้กินฮอร์โมนก็เลยแบบฮอร์โมนสวิงก็เป็นไปได้ <laughs> เออหลายสิ่ง
อืมก็เป็นไปได้แล้วก็เท่าที่เห็นนะเขาก็เลือก
อืม
casting นักแสดงที่เอาจริงๆคือมันไม่ต้องเลือกเด็กที่มันดูแบบสวยละมุนเราเชื่อว่าที่โรงเรียนมันมีอยู่แล้วแหละแต่คือเขายังมีความแบบนิดนึงอะที่ให้เราดูออกว่าเนี่ยนักแสดงแบบ
อืม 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 เขามาคนนี้คือแบบเล่นเป็นทรานส์
เป็นทรานจริงๆใช่แล้วก็เออเราจะเห็นความแบบถือตัวของพ่อพ่อชีพ
ให้ให้เห็นชัดว่าเป็นทรานส์ อืม อ่า
ที่
ที่ที่ตามเรื่องจริงของเขาอ่ะคือเขารักกับอ่าคุณแม่อะคือเขาเขารักจริงเขาไม่เคยนอกใจ
คือรักจริง อืม
เขาไม่เคยแบบเผลอไผลไปให้ใครเลยแต่คุณแม่นี่ก็ค่อนข้างจะแบบว่าติ๊ง
อืม ติ๋ง
ว่าผู้ชายอ่ะต้องต้องแบบไปกับผู้หญิงเห็นเขาไปรับไปส่งอ่าผู้หญิงก็นึกว่าเขาต้องนอกใจอะไรเงี้ยแต่ความจริงก็ไม่ได้มีอะไรอืม
เออ คือ อ่าน้องอ่ะเขาตีความแบบให้ผู้หญิงอ่ะเหมือนแบบ
มายั่วยวนอืม
เออมายั่วยวนแล้วเราก็จะเห็นพ่อพ่อชีแบบพยายามแบบปัดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีช่วงจังหวะที่แบบเหมือนคุณแม่มาเห็น
อืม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  อ่า
แล้วก็เกิดการเข้าใจผิด
อืมก็วีนแตก
เออก็วีนแตกแล้วพ่อก็คือเหมือน เหมือนควบคุมอารมณ์ไม่ได้
อืม
ไม่รู้จะห้ามยังไง ก็มีการผลักแม่ก็ยิ่งรู้สึกว่า
อืม อืม
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้อ่าอ่า feel นั้น
เธอเข้าข้างผู้หญิงเหรอ อะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ก็ก็กลายเป็นว่าพอเขาแต่เหมือนกับว่าผู้ชายก็อารมณ์ประมาณว่าโดนไล่
อืม
โดนไล่โดนอะไรเขาก็แบบเป็นผู้ชายซื่อๆเนาะ
อืม
โดนไล่เขาก็ทำตัวไม่ถูกเขาก็เลยบอกอ๋อโอเคงั้นก็ fade ก่อนแล้วกันให้เธอสงบจิตสงบใจแต่แต่ฝ่ายอ่าคุณแม่นี่ก็เข้าใจว่าเขาทิ้งเขาเขาเขาเกลแล้วอะไรเงี้ยคุณแม่ก็เลยตรอมใจก็เลย
อื ม กินยา
กินยาฆ่าตัวตาย
ในในในตำนานก็เป็นแบบนี้
ใช่แล้วแล้วพอคุณพ่อได้รู้ว่าเขากินยาฆ่าตัวตายก็เลยฆ่าตัวตายตาม
อืม อืมซึ่งตอนนี้ลงคู่อยู่ที่
อืม อืมก็คือวัดหัวลำโพงใช
วัดหัวลำโพง เนาะ
่
คือคือเมื่อกี้อ่ะคือเอารูปพ่อกับแม่
มาดูเลย
มาดูแล้วขนลุกมากเลยอ่ะแบบ
เออ ซีนนั้นคือจึ้งมากนะที่ที่ที่
คือคือรูปคือคือถ่ายแบบ
ที่ถ่าย
กล้องอ่ะไปรับรูปพ่อกับแม่
อ่า
อ่ะแล้วแบบ เอาจริงๆคือ คือตอนแรกอ่ะถ้าเราไม่รู้เรื่องของแม่จริงๆอ่ะอันนี้ต้องขอบคุณคุณเอกชัยศรีวิชัยด้วยใช่ไหม
อืม อืมอืม ที่เอามา
ที่ที่เอามาทำ
ใช่ ใช่คุณพ่อเอกชัยเป็นคนกำกับ
เออใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเป็นการตีความที่ทำให้เรารู้เห็นรู้สึกว่ามองแบบมุมของคุณแม่
อ่า
ได้แบบกลมมากขึ้นว่าคุณแม่เกิดอะไรทำไมคุณแม่ถึงเป็นแบบเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าสมมติฟังปากต่อปากเงี้ย
อืม อืม อืม
แค่ตำนานบางตำนานหรือพาดหัวข่าวอ่ะ
อืม
มันคือกระเทยแบบเสียใจ
เออ
ฆ่าตัวตายผัวทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่พอแบบพ่อเอามาสร้าง
อ่า feel นั้น อืม
แล้วให้มันกลมตีแผ่เรื่องราวความเป็นจริงที่มันชัดขึ้นอ่ะมันเห็นภาพได้ชัดยิ่งขึ้น
อืม อืม อืม
แล้วเราอ่ะมองว่าโอเคน้องอ่ะมีเวลาในการเล่าเรื่องมันอาจจะน้อย
อ่าก็ก็ก็เลยมันก็เลยแบบว่ามันยังไม่ได้อินไง
อืม
ถ้าถ้าสมมติว่ามีช่วงช่วงท้ายท้ายที่ เอ่อ
ขยี้
ขยี้ตอนที่จะกินยาจะอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นไวไปนิดนึงก็เลยยังไม่มีเวลาให้แบบอิน
เออเออเออ เออ
ถ้ามีเวลาแบบ ดึงดราม่านิดนึงอ่ะมันจะแบบ อ่ะกระชากอารมณ์กว่านี้
มันมันมันจะกระชาก
มันแล้วทำให้เห็นว่า ทำให้เห็นผู้ว่าผู้ชายอะไรอาวรณ์กว่านี้อ่ะมันจะอิน
อืม
อันนี้มันเร็วไปนิดนึงมัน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 ไปดึงซีนกับตรงที่อ่า ที่เล่นเป็นคุณแม่แบบดราม่าอยู่คนเดียว
เออ
เยอะไปนิดนึงอืม
ซึ่งซึ่ง <laughs> ซึ่งช็อตช็อตแบบตัดผมดึงวิก
อืมอืมเพลงสุดท้ายไป
เออเพลงอืมอืมคิดเหมือนกันไหมเพราะว่าเอาจริงๆปะนั่นก็วิก
อ่า อ่าเพราะว่าแต่ว่าถ้าไปขายซีนผู้ชายนะให้ผู้ชายแบบรู้สึกแบบ คิดถึงโหยหาแบบว่ารู้สึกผิดอะไรเงี้ยอยากกลับไปหา
อืม
มันอาจจะได้รู้สึกว่าทัชกว่านี้เพราะเรื่องเนี้ยมันซึ้งตรงที่ผู้ชายอ่ะรักคุณแม่จริง
อื ม รักคุณแม่จริงยอมตายตาม
ใช่มันมันเรื่องนี้มันเลยแบบว้าวมันเลย touch heart อะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอไปเน้นเรื่องเออ
อืม คุณแม่เสียใจ
คำครวญมันก็เลยดูเป็นเพลงสุดท้ายไปหน่อย
อืมตรงนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า
<laughs> อ่ามันยังไม่ถึง
เออตอนแรกอ่ะ คือจะเฟดไปแบบ cheer up ไร่ขิงแล้วนะ
อืม
แต่พอแบบพอเห็นจังหวะนั้นก็คือแบบเริ่มแบบ เอ๊ะ
<laughs> อ่า
เอ๊ะเอ๊ะเออ
อ่าอ่า
แต่จริงๆอ่ะชอบทั้งสองโรงเรียนแหละ
ชอบโรงเรียนชอบ
คือมันมันก็เหลื่อมกันเล็กๆน้อยๆนะก็ต้องก็ต้องบอกว่าน้องๆอ่ะเก่งจริงๆอืม
อืม นิดนึงนิดนึง อืม
คนนึงก็มาแบบว่า เออเป็นแบบไทย contemporary
อืม อืม
อีกคนนึงก็เป็นแจ๊สบัลเล่มันก็เลยกลายเป็นแบบ
อืม
ความเก่งอ่ะ
อ่า
อยากจะขอบคุณ choreo ด้วยที่
อ่า
ที่คิดงานดีๆ
อืม
เนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันมันดีจริงๆ
อืม
ดีมาก
ทำดี
ทำดีทำดีทำดี รอบต่อไปก็เป็นกำลังใจให้แล้วความน่ารักของน้องๆก็คือช้ำ
อ่า เธอ ความที่แบบว่าน้ำใจนักกีฬา
น้ำใจนักกีฬา
แล้วก็มันเป็นความใส่ซื่อของเด็กจริงๆอ่ะที่เขาแบบเอ้ยยินดีด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยการที่เรามาได้มาอยู่ตรงนี้คือมันเป็นแบบ
อืม
มันมันมันมีความสุขแล้วที่เราได้มาร้องมานู่นนี่นั่นตรงนี้อะไรเงี้ยอืม
อืม อืม
มันก็แต่ว่าความรู้สึกของวัยเป็นวัยเด็กอ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงนะ
อืม
คือมันไม่มันไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าฉันต้องชนะฉันต้องอะไรแบบขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกว่าอุ้ยฉันได้มาทำสิ่งที่ฉันรักกับเพื่อนกับหมู่มวลอะไรเงี้ยมันก็แบบ
อืม
happy อะไรเงี้ย
อืมเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองโรงเรียนนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ คลิป ของเราด้วย คอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์เนาะแล้วก็อ่า
อืม ค่ะ
ใครอยากจะพูดคุยอะไร อยากให้เรา react อะไรก็บอกกันได้นะคะฝากติดตามช่องเหมยลี่ด้วย
อ่า อ่ะ
ที่ช่อง
เหมยลี่ react นะคะ
เดี๋ยวเมลี่จะมาเม้นนะคะ ทั้งสองคลิปเลยนะคะ
อ่า
ทุกคลิปที่แบบเมลี่ทำกับเด่นแล้วก็เมลี่ก็จะมาเม้นส่วนคลิปไหนที่เด่นอยู่ช่องเมลี่เด่นก็จะไปเม้นเด่นก็จะปักหมุดให้
ค่ะ อ่าอ่า <laughs> ก็จะมาเมนเพื่อความ
support กันไป support กันมาเนาะ
อ่าเพื่อความน่ารักกรุบกริบแบ๊ว
อืมสำหรับคลิปนี้
ๆเดี๋ยวต้องเน้นว่าที่เราพูดไปมันคือความเห็นส่วนตัว
เออมันเป็นความเห็นส่วนตัว
อ่า
มันเป็นความชอบ
ส่วนบุคคลเท่านั้นอืม
ส่วนบุคคล ไม่ได้แปลว่า
มันเป็นตามที่เราพูดคนอื่นอาจจะเห็นต่างจากนี้ก็ได้อืมไม่ว่ากัน
อีก เออ เห็นต่างใช่แล้วและอีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่าเราไม่ได้ตัดว่าโรงเรียนนี้ดีกว่าโรงเรียนนั้น หรือโรงเรียนนั้นดีกว่าโรงเรียนนี้หรือเราอาจจะ
อ่า อืม
ชอบหรือเห็นต่างกับกรรมการมัน
ก็ได้
มันก็ได้นะคะ
อืม
แล้วก็จริง ๆ แล้วเนี่ยอยากจะฝากอีกทีนึงว่ามันดีทั้งสองโรงเรียนแหละ
จริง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 
เออ แต่ว่าอันไหนที่มันแบบ ทัดใจเรา
อ่า ประมาณนั้น
นิดนึงประมาณนั้นนะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ทุกแรงสนับสนุน
อืม
ด้วยเนาะอ่ะฝากกดไลค์กดติดตาม
ค่ะ
คอมเมนต์กันอย่างสร้างสรรค์นะคะ
จ้า
แล้วก็ อี พี หน้า
อี พี หน้าสะพรึงอ่ะ
แม่ยังไง
มันจับใจเด้อ
ดูแบบเลียดูแบบตัวอย่างแล้วเป็นยังไง
เออ มันน่าดูแล้ว คนเบา
แม่ชอบอันไหน
น่าน่าสนใจเอ่อเงาะป่านะ
นั่นไงตีกันแล้วกระเทยอยู่หัวแล้ว
เออ
กระเทยอยู่หัวแล้ว
<laughs> อ่า
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเด่นระดาคือชอบน้องต้นเทียนศึกษานาลี
อ่า โอเค
ส่วนเหมยลี่ชอบน้องนิวเงาะป่า
เอออ่ะเอาแล้วอ่ะยังไงต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตามนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน
อ่า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย <laughs>